ความเดิมตอนที่แล้วนะครับผมผู้กล้าโทโกเปโร่นะครับและผู้กล้าหมีเทนได้รับภารกิจจากพระราชา แต่คุณดันทำไม่สำเร็จและโดนจับนะครับผมแต่ก็หนีออกมาได้ทั้งสองคนโกรธมากเลยครับ จึงรวมทีมมาปล้นราชา
พวกเจ้าทุกคนโดนจับ
ไม่ ไม่รู้ทำไมฉันตื่นมาอยู่ในคุกล่ะเปโร่
มานี่เป็นบทลงโทษที่กล้ามาท้าทายราชา
การผจญภัยในวันนี้ quest ไม่สำเร็จ พวกคุณโกรธแค้นพระราชาเป็นอย่างมาก หน้าปราสาทณเวลาตี 3พวกคุณได้มารวมตัวกัน
มาเรามาแนะนำตัวให้ลูกทีมเรารู้จักกันดีกว่าไปแล้ว
เหล่าสหายจงฟังข้าวันนี้เราจะฟอร์มทีมขึ้นมาเพื่อที่จะไปกำจัดราชาและเอาของ สมบัติออกมา <laughs> แล้วเราก็จะเอาสมบัติมาครอบครอง
สวัสดีนะครับผมคิสเนโกะมิวเทนะครับผมเป็นผู้นำนะครับ อันดับ1 1.2 ก็ได้อะวันนี้ผมรวบรวมทุกคนมาเพื่อที่เรา จะไป ชิงมงกุฎจากพระราชามาของชิ้นนี้นี่มีมูลค่ามากๆเลยนะครับเรียกได้ว่าพอไปขายปุ๊บเนี่ยเราอยู่ได้เป็นแบบ10 ล้านปีเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เราอยู่กันนานขนาดนั้นเลยเหรอ
อยากให้ทุกคนเนี่ยช่วยแนะนำตัวให้รู้จักกัน
สวัสดีนะครับผมผมเป็นช่างตัดผมมือหนึ่งมือสองแล้วกันครับมือสองเพราะว่ามีสองมือครับ
สวัสดีครับผม คาวบอยเซ่นะครับผม ยี่ห้าทุกครั้งที่ผมไปที่ไหน ผมจะดวลปืนชนะหมด ยี่ห้า
เป็นวิญญาณประเทศมาเจนเทียนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าที่นั่นไม่รู้ทำไมวิญญาณมันหนาแน่นเป็นพิเศษเราก็เลยโลกวิญญาณอยู่ไม่ค่อยสบาย เราก็เลยไปฝึกวิชามาเป็นหมอผีเพื่อให้การเป็นอยู่ของเราสบายขึ้นก็เท่านั้นเองค่ะไม่มีอะไรมาก
ฉันเนี่ยเป็นนักเต้นที่เกษียณตัวออกมาเพื่อที่จะมาเป็นโจรกับพวกคุณนะคะในวันนี้
ในระหว่างที่พวกเรานะครับกำลังแนะนำตัวอยู่อยู่ดีๆนะครับก็มีเศรษฐีปรากฏตัวเศรษฐีคนนั้นเป็น นายทุนในการปล้นครั้งนี้ เขาได้มอบภารกิจให้คุณนะครับเพื่อรับของติดไม้ติดมือ พวกคุณต้องแสดงอะไรบางอย่างให้พวกเขาพอใจเขาถึงจะมอบของรางวัลให้เรา
ตัวแทนไหม
นับหนึ่งสองสาม
โหวตไหมโหวตไหม
หนึ่งสองสามเสียดาย
จะดวลปืน
ลูกกระสุนปืนถ้าพลาดเสียแล้วจะไปอยู่ที่โลกวิญญาณไหมคะ
ผมจะยิงคุณแล้วให้คุณหลบลูกกระสุนให้ได้
สาม
สอง
หนึ่ง
เศรษฐีรับได้มอบหมวกคาวบอยนะให้กับดิสมิเอลเซ่เพราะว่าประทับใจการยี่ห้ามากๆเลยนะผมเนื้อหน้าปราสาทครับผมพวกคุณต้องวางแผนนะเพื่อจะเข้าไปในห้องสมบัติของราชวังเอาละเราจะวางแผนอย่างไรกันดี
หรือว่าเราจะใช้อันนั้นของเซล่าขุดเข้าไปเลย
คอยเซล่าถอยแล้วดิ
เอ้ยได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ยเข้าไปได้แบบไม่มีใครรู้ตัว อันนี้เราอยู่ไหนเนี่ย
ด้วย buff ของคาวบอยยี่ห้าและหนังสือเพิ่มความฉลาดทำให้ผมสำรวจได้แต่สิ่งของดีๆไงล่ะยี่
ไหนทอยได้เท่าไหร่
ยี่ห้า
แผนที่ปราสาทตกอยู่ด้วยบังเอิญ
ปราสาทที่ตกอยู่โดยบังเอิญ
อุ้ย
legendary ห้องสมบัติว่างเปล่า
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาคนที่ฉลาดที่สุดอะไปค้นหาห้องไว้
พี่เจ
ด้วยความฉลาดอันเฉลียวของ ทำให้ผมนั้น
โอ้
เฮ้ย
เอลซี่จะทางลับ เอลซี่
อุ้ย
นั่นอยู่ข้างหลังไหมนะ
เฮ้ย
ทันใดนั้นเฮ้ย
ทหารเข้ามา
ทหารก็เข้ามา
87 คน
โอ้โห ใน10นี่พอจะมีแบบลดจำนวนทหารลงไปสัก10 คนได้ไหม
ทหารเชื่อคุณบ้าง
ทหารเชื่อคุณบ้างอ๋อ29 คนงั้นผมขอเลือก้
เหลือ โอ
วิธีอันตรายคัมภีร์สัตว์อสูร
เออ
แต่กี่คนก็มา เฮ้ย
เจ้าของ เฮ้ยเจ้าของร่างกายของเจ้า
อ๋อเจ้าของตกใจตก
เจ้าของร่างกายแล้วนะศูนย์แย่แล้ว เจ้าปกป้องผู้ข้า
คือโต๊ะข้าอัญเชิญท่านเพื่อให้มาจัดการกับทหารพวกนี้
มีอะไรมาแลกเปลี่ยนเรา
มีอะไรมาแลกเปลี่ยนเฮ้ยหรือว่าเราเอาที่ปลูก
เอ้ยแต่มีที่ปลูกแต่มีที่ปลูก
ไปแลกกับเขา
เราได้แค่10 คน
ลดได้แค่ 10 คนก็ยังดีท่าน
โอ้หายไปแล้ว10 คน
ปืน
ถ้าไม่พอเดี๋ยวให้คุณไฮเต้น
17
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
24 คน
สี่
ผมมีสเต็งอยู่2 อันผมเพิ่มให้คุณไฮได้ไหมจะได้ยั่วยวนได้แรงขึ้น
พูดเดี๋ยวฉันจะเต้นไปต่อยไปเหรอ
เอ้ยคุณไฮถอย
ต่อยไป
โอ้
โอ้
ไปทั้งหมด
โอ้ยซานตาคลอสราชา
เฮ้ย อุ้ย
พระราชาออกมาจากเงามืดพวกเจ้าทำอะไรกัน
พวกเจ้ามาทำอะไรกัน เราโกหกเขาได้ปะบอกว่าหลงทางมาเฉยๆอะ
เฮ้ย
ท่านบิบัติ
ป้าชาเชื่ออย่างมากเพราะ
อย่างมาก
ข้าคือพ่อของ
เธอเป็นสายตำรวจปะเนี่ย
พ่อตั้งแต่เด็กเหรอ
ขอบคุณพวกเจ้าที่ดูแลข้า เจ้าก็ไม่มาควรขโมยของข้า
เออ คนขโมยของของข้า
จับเซียร่าเป็นตัวประกัน เจ้าทำร้ายข้าลูกเจ้าก็ไม่เหลือ
พี่เซถอย
ชีวิตต่อไป มาเป็นของฉันนะ
อยากเอาอะไรเอา
อยากได้อะไรเอาไปได้เลย
เอาหมดนะ เอาหมดทุกอย่างสมบัติที่มี
ท่านใจเย็นข้าจะช่วยลูกสาวของท่านเอง ผมขอใช้คัมภีร์เสกต้นไม้ใส่เนซุมิเอลเซ่ที่จับเซียร่าอยู่
ไม่ใช่
คือแบบว่าท่านคือว่าข้าล้อเล่นข้าล้อเล่น
ก็เข้ามาเลยสิอาลิน คิดว่าแน่แค่ไหนกัน
ตีกันตีกัน
ขอแย่งสิ่งตัวเซียร่ามาจากพี่เซ่เพื่อเอาไปคืนพระราชาเขาจะช่วยลูกสาวเราเอง
อุ้ย
เฮ้ยมายืนละ
ผมขอใช้คัมภีร์น้ำ ของผม
เฮ้ยเอลเซ่ถอยได้มากกว่า 18
โอ้โห ผมไม่มีแล้ว
ผมขอใช้เวทไฟกับเอลเซ่เพื่อให้ไหม้เป็นจุนไปยี่ห้าที่โลกหลังความตายกับคุณไฮ
เอ้ย
ให้เอลเซ่ไปอยู่ไฟ
แล้วก็จะโดนทำประสาทด้วยแรงของบิวตี้
ขอไปคุยกับพระราชาได้ไหมว่าเนี่ยท่านดูสิข้าและมิวเทนอะช่วยเหลือลูกสาวของท่านเลยนะ
ขอเลือกแต่งงานกับเซียร่าและครองบัลลังก์ตลอดกาล
ส่งไปพร้อมกัน
เฮ้ยแต่ข้าก็อยากแต่งงานกับเซียร่าด้วยอ่ะ
ท่านหยุดท่านหยุด
ไม่ค่ะข้าขอเป็นอัศวินที่จะต้องปกป้องเซียร่า
คุณไทยก็จะแต่งด้วยไหม
ข้าต้องปฏิเสธ
มาเดี๋ยวให้จะแต่งด้วย
แต่คุณไทยสามารถชุบผมมาเพื่อแต่งงานได้นะคุณไทย
นี่ค่ะ
ผมขอเสี่ยงดวงแต่งงานกับเซียร่าด้วยได้ปะ
แต่งงานด้วยแต่งงานด้วย
เนี่ยตรงเนี้ย5 คนทอยหมดเลย เอายาก
มากนะ
ทอยให้ได้มากกว่า19ไม่แต่งแล้วได้7
ได้4เซียร่าไปรับรักฉันเถอะ
แต่งไม่ได้เป็นเด็ก
หัวเราะเหมือนได้20
ไม่แล้วท่านอัศวินมิวเทนจะได้ดูแล องค์หญิงไหม
ไม่มีใครได้แต่งงานหรือทำงานที่นี่
ผมขอเรื่องของแล้วไปแล้วกันถ้ากันไม่อยู่แล้วทีเนี้ย
ได้ของผมไม่ได้แล้ว
สิ้นสุดการผจญภัยทุกคนนะได้รับของที่ตัวเองต้องการ
กลับบ้านพร้อมกับความสุขครับผมจบแล้วทุกคน
เย้
ได้เกิดใหม่